You been gone, you and me, we don't belong. It only makes me strong. After the blood ran out, don't wanna know one else. That's what I used to know. Reset my life after you go. And the wind blows like you had me so cold. Ooh, ooh, had
มุกฉันเปลี่ยนที่ทำงานมาแถวพัทยาเธอพอจะมีคอนโดแถวพัทยาไหมอะ
อ๋อแล้วเธออยากได้ห้องแบบไหนล่ะ
อยากได้แบบที่ติดทะเลหน่อยอะ
ฉันน่ะมีเพื่อนคนนึงขายคอนโดอยู่ทีเนี้ยเดี๋ยวฉันน่ะจะลองให้เพื่อนเช็คข้อมูลให้นะ เดี๋ยวฉันลองติดต่อหาเพื่อนก่อนนะ
Know that you've been gone, you
เดี๋ยวฉันลองติดต่อหาเพื่อนฉันก่อนนะ มนเธอตอนเนี้ยพอจะมีคอนโดว่างบ้างไหมเพื่อนฉันน่ะอยากได้คอนโดติดทะเลน่ะยังไงเธอลองเช็คข้อมูลแล้วก็ลองนัดคุยให้ฉันหน่อยนะ
ฮัลโหล มีสิ เดี๋ยวฉันเช็คข้อมูลก่อนนะ แล้วเดี๋ยวฉันจะติดต่อกลับไปน่ะ
โอเคได้เลย
Know that you've been gone, you and
เอาข้าวไหม
ฮัลโหลค่ะคุณเฟิร์น ตอนเนี้ยคอนโดคุณมีห้องว่างพักไหมคะ
เอาใหม่ข้อนี้ข้อนี้
มีค่ะช่วงเช้าพรุ่งนี้สามารถเข้ามาดูได้เลยนะคะ ค่ะ
Know that you've been gone.
ฮัลโหลค่ะคุณไป คอนโดคุณมีห้องว่างไหมคะ
อ๋อมีค่ะช่วงบ่ายนะคะเข้ามาได้เลยค่ะ
ฮัลโหล ได้แล้วนะมุก ว่างช่วงเช้ากับช่วงบ่าย
โอเคมนขอบคุณมากนะ มีก็ได้แล้วนะเดี๋ยวพรุ่งเนี้ยจะนัดคุยกับเจ้าของคอนโดช่วงเช้ากับช่วงบ่าย
ได้เลย
มีสองที่น่ะ โอเคเจอกันนะพรุ่งนี้
Know that you've been gone.
สวัสดีค่ะคุณมิ้วคุณมุก
สวัสดีค่ะ
ที่นัดมาดูคอนโดใช่ไหมคะที่ว่าอยากได้ประมาณติดชายทะเลใช่ไหมคะคอนโดของเรานะคะก็จะมีสองห้องนะคะ อันนี้คอนโดของเรานะคะก็จะมีประมาณนี้นะคะก็คือว่าอันนี้จะเป็นห้องนั่งเล่นที่คือโถงตรงกลางระหว่างห้องนะคะสามารถชมวิวทะเลได้เลยนะคะแล้วก็ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นห้องนั่งเล่นส่วนอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนส่วนของเรานะคะจะมีห้องครัวแถมไปในตัวเลยแล้วเฟอร์นิเจอร์ของเราก็คือว่าจะแถมหมดเลยนะคะคุณมิ้ว แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็น feel ส่วนกลางนะคะที่สามารถมาว่ายน้ำเล่นน้ำหรือว่ามาฟิตเนสมีสปานวดมีทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะถ้าคุณมิ้วสนใจคุณมิ้วก็ บอกกับหนูได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ
ราคาห้องประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณ2 ล้านนะคะเริ่มต้นที่2 ล้านแต่ก็ นี่ค่ะจะเป็นประมาณนี้ อยู่ที่ประมาณ2 ล้านนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าคุณเซ็นสัญญากับหนูวันนี้นะคะก็จะลด 20%นะคะแล้วก็ในห้องเนี่ยก็คือว่าจะแถมให้หมดเลยแต่ลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกโทนเลือกสีได้ว่าลูกค้าอยากได้โทนไหนสีไหนสีเข้มสีอ่อนอะไรแบบนี้นะคะทางเราก็จะทำให้ตามที่ลูกค้าต้องการค่ะแต่ถ้าลูกค้าอยากจะตกแต่งเพิ่มลูกค้าจะต้องบอกกับทางของเราก่อนนะคะเพราะเนื่องจากอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องดำเนินการทางบริษัทค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ถ้าสนใจเดี๋ยวติดต่อกลับมาอีกทีได้ไหม
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
That you've been gone, you and me.
สวัสดีค่ะคุณมุกคุณมิว
สวัสดีค่ะ
ก็คือที่นัดไว้ช่วงบ่ายจะมาดูคอนโดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คือของเราอ่ะจะไม่ได้ติดโซนทะเลมากจนเกินไปอันนี้ก็จะแบบเหมือน safe zone เข้ามาหน่อยจะอยู่ห่างทะเลสักประมาณ5 กิโลค่ะของเราจะทำเป็นสไตล์แบบ modern นะคะก็คือจะออกแบบเป็นแนวอิตาลี มีส่วนกลางก็คือเนี่ยลูกค้าสามารถ เดินเที่ยวเล่นได้เราทำสไตล์นี้นะคะคือแบบล่องเรืออยู่กับทะเลบ้างอยู่กับพื้นที่สีเขียวบ้างจะทำไม่ให้แบบ ลูกค้าอยู่กับแถวโซนทะเลเกินไปจะทำให้ดูแบบว่า มันดูน่าเบื่อ เราก็จะสร้างโทนนี้มานะคะแล้วห้องของเราก็จะคือมีประมาณ 50 ตารางวาอันนี้คือเริ่มต้น ก็คือเริ่มต้นอันเนี้ยจะเริ่มต้นที่ราคานะคะลูกค้าอย่าเพิ่งตกใจกับราคานี้นะคะก็คือถ้าลูกค้ามาซื้อเลยจองเลยวันนี้จะลด 15% ไม่ถึงล้านแน่นอนค่ะของเราอยู่ที่890,000 บาทลูกค้าสามารถจองได้เลยนะคะจะได้ลดราคานี้แล้วก็พร้อมเข้าอยู่เลยก็คือของเราก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ให้ครบทุกอย่างแล้วก็ส่วนกลางของเราจ่ายค่ารายเดือนก็ไม่แพงนะคะก็คือมีครบเลยมีรปภมีอะไรอย่างเงี้ยก็คืออำนวยความสะดวกที่จอดรถก็คือเยอะแล้วก็ห้องอ่ะจะมี2ห้องนอน แล้วก็1ห้องโถงแล้วก็มีห้องน้ำนะคะในตัวอะไรเงี้ยคือครบหมดเลยเราจะทำสไตล์แบบ modern อย่างเงี้ยค่ะแบบมินิมอลตามที่ลูกค้าชอบอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าสามารถดูก่อนได้เลยนะคะเดี๋ยวทางเราหาโปรโมชั่นให้มากกว่า 15% ถ้าลูกค้าจองวันนี้
เธอโอเคไหมมิวฉันว่าที่นี่ก็ดีนะ
อืมนี่ก็ดีเหมือนกันนะ ทำสัญญาเลยไหม ฉันว่า
ได้สิ
Been gone, you and me we
ถ้าสนใจนี่ทำสัญญาวันนี้เลยได้ไหมคะ
อ่าได้ค่ะยินดีค่ะคือเราจะมีเริ่มต้นก็คือมีมัดจำนะคะ100,000 บาทแล้วก็เป็นสัญญาที่จะให้ลูกค้ารู้ว่าเอออันนี้คือสัญญาที่เราทำกันนะคะอ่า
อ่ะลองดูสัญญา
ดูให้ละเอียดก่อนนะคะแล้วค่อยเซ็น
อืมอันนี้ก็คือข้อตกลงในการเข้าอยู่ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ค่ะ
ฉันว่าก็โอเคนะมิว
ทำนี้กัน
ค่ะขอบคุณค่ะ คุณปายเช็คดูนะคะว่าละเอียดไหมลูกค้าเซ็นครบไหมเซ็นครบแล้วนะคะลูกค้าสามารถเข้ามาอยู่ได้เลยแล้วก็ย้ายของเข้ามาอยู่ได้เลยนะคะเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูห้องค่ะว่าจะเรียบร้อยอะไรลูกค้าต้องการแต่งเติมอะไรไหม
เลย โอเค โอเคขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
Been gone, you and me we
ค่ะที่ลูกค้าเลือกบริษัท B นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่า บริษัท B นะคะ อาจจะมีราคาที่ย่อมเยาแล้วก็เหมาะสมมากกว่ากลุ่มผู้ทำงานมากกว่าของบริษัท A นะคะ บริษัท A อาจจะมีราคาเริ่มต้นที่ 2 ล้านนะคะ แต่บริษัท B นะคะ มีเริ่มต้นที่ 890,000 บาทนะคะ ลูกค้าก็เลยเลือกที่จะเป็นที่ถูกกว่า แล้วมีอะไรที่คล้ายกับบริษัท A อยู่นะคะ แล้วก็เลยเราต้องมาเลือกบริษัท B เพราะว่าราคารายเดือนอาจจะเหมาะสมมากกว่าลูก ที่เหมือนกับบริษัท A อยู่นะคะ ก็เลยเลือกบริษัท B นะคะ ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Been gone, you and me, we don't belong. It only makes me strong. After the blood ran out, don't wanna know one else. That's